มีฮาคู่หูปะทะหม่ำแฉป๋าเทพ ไปเที่ยวนักร้องคาเฟ่ โป๊ะแตกเจอกันคาแฟลต นานๆจะเจอกันที ฮาระเบิดลูกศิษย์และอาจารย์ ตลกดังระดับแถวหน้ามาเจอกัน หม่ำ จ๊กมก ได้โคจรมาเจอกับป๋าเทพโพงาม ประทะมุกฮากันแบบไม่มีใครยอมใครโดยหม่ำมาเป็นแขกรับเชิญในรายการชุมทางดาวทอง นอกจากมาโปรโมทหนัง ยังมาโชว์มุกตลกกับตลกรุ่นอาจารย์ ผู้สั่งสอนตัวเองมาอย่างป๋าเทพ นอกจากโดนแซวเรื่องเชียงรายไม่จบไม่สิ้น ว่าเท่งและโหน่งอำมาตลอดชีวิต เลยโดนป๋าตบฉาดที่หัวบอกว่ามันมีจริง งานนี้เลยพลาดไม่ได้ ต้องมีการแฉกลับโดยหม่ำได้เล่าเรื่องโป๊ะแตก สมัยเล่นตลกคาเฟ่ด้วยกัน เลิกตีสองตีสามก็ไปหานักร้อง หม่ำไปหานักร้องแฟลตอีกแห่งหนึ่ง กดลิฟต์ถึงกับโป๊ะแตก เจอป๋าเทพมาด้วยเหมือนกัน ทำเอาวงแตก ป๋าเทพไปไม่เป็นเลย หนีออกจากวงสนทนากันไปเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ